วันนี้เป็นวันพระ ข้าพเจ้าได้มาปล่อยปลาไถ่ชีวิตให้อิสระแก่สัตว์โลก วันนี้อานิสงส์แห่งปล่อยปลาดุก ขอให้เจ้าจงมีชีวิตอย่างมีอิสระ หากินตามชีวิตของตัวเอง นี่ หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว สี่ ห้า ประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ วันนี้ก็ได้มาปล่อยปลานะครับ ไถ่ชีวิตให้มีอิสระหากินตามความสุขของตัวเองนะครับ มีอิสระเสรี ก็ดลบันดาลให้ข้าพเจ้านะครับ และผู้ที่ชมคลิปนี้จงมีชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน ปลอดภัยจากโรคาพยาธิทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งการไถ่ชีวิตสัตว์ ขอให้มีชีวิตยืนยาว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ